สวีดัสสวัสดีครับนะครับกับรายการ PONYTHSHOP Live นะครับรายการที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นให้มากขึ้นกับเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ <laughs> ถ้าน้องๆนะครับยังไม่ได้ไปเที่ยวปีใหม่อะไรนะ ก็มานั่งดูคลิปรีวิวของเล่นกับพี่ไบค์นะแบบใสๆกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งวันนี้นะครับก็โชว์เลยดีกว่า เนี่ย เยอะมากนะครับก็คืออันนี้เท้าความก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยตัวที่เป็น Disney Princess นะฮะที่ว่าเข้ามาขายในห้างไทยนะครับ มันจะเป็นของยี่ห้อ Mattel นะฮะหรือยี่ห้อที่ผลิต Barbie Monster High Ever After High นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ ตัวทาง ดิสนีย์กับ Mattel เนี่ยเขาได้หมดสัญญากันแล้วนะครับเขาก็เลย ดิสนีย์ก็เลยไปต่อสัญญากับ Hasbro นะฮะหรือบริษัทที่ผลิต Furby Pony Descendants นะฮะก็เลยทำDisney Princess นะครับออกมาในรูปแบบของ Hasbro นั่นเองนะฮะซึ่ง อันนี้ก็ออกใหม่ล่าสุดเลยบอกเลยว่าเดี๋ยวจะมีวางขายในไทยนะครับวันที่ 1 มกราคมที่กำลังจะถึงนี้เลยแต่ว่าพี่ไบค์ได้มาก่อนนะครับก็เลยจะรีบนำมารีวิวให้น้องๆดูกันก่อนเลยก็ อันนี้ที่ไปได้มายังไม่ครบตัวนะครับแต่ว่าคาดว่าในไทยเนี่ยคงนำเข้าไม่ครบพวกมู่หลานเทียน่า โพคาฮอนทัสอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เข้าก็ได้เพราะว่าตัวพวกนั้นจะเป็นตัวที่ คนเล่นแบบจำเพาะชนิด คนเล่นจำเพาะชนิดหนึ่งนะครับก็ ตอนนี้ก็จะมีกล่อง2ไซส์นะครับไปก็เอาไซส์แรกให้ดูก่อนละกันไซส์แรกนะครับจะเป็นไซส์เล็กนะครับซึ่งจะ ออกมาหลายตัวแต่ว่ารอบนี้มีมาให้ดูกัน3ตัวก่อนนะครับจริงๆจะมีตัวซินเดอเรลล่าด้วยแต่ว่าตัวซินเดอเรลล่าพี่ไบค์สอยมาไม่ทันนะครับก็เลยได้มาแค่3ตัวนะก็จะมีเบลมีสโนไวท์แล้วก็มีแอเรียลนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นแบบ เสื้อนะครับจะเป็นแบบพลาสติกแข็งๆเลยนะครับส่วนกระโปรงเนี่ยจะเป็นภาพเหมือนกันทั้ง3ตัวเลยนะครับตัวของเบลเนี่ยเขาจะใส่มงกุฎมาเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะ สีแบบ ชมพูแดงๆนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีเหลืองกระโปรงก็เป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็มีกุหลาบสีแบบ นี่แหละแดงๆชมพูชมพูพีชๆนะครับอยู่ตรงนี้นะครับน่ารักมากนะผมสีน้ำตาล ถือว่าโอเคนะนี่แล้วกล่องเป็นอย่างนี้พี่ไบร์ทชอบลายกล่องมากเลยนะลายกล่องสวยมากนะครับก็จะเป็นแบบว่ารูปของเรื่องราวใน ในการ์ตูนนะครับ แล้วก็มีปราสาทแบบนี้นะ เวลาเอากล่อง 3 อันมาเรียงกันแบบนี้เราจะเห็นปราสาทของแต่ละคน ซึ่งพี่ไบค์ชอบตัว story ของกล่องอันนี้มากๆเลยนะครับ ส่วนตัวต่อมาก็จะเป็นตัว Snow White นะครับ ซึ่ง Snow White เนี่ยก็จะเป็นผมสีดำแล้วก็มงกุฎนะจะเป็นรูปแบบ Apple นะฮะนี่ตรงนี้ก็จะมีรูป Apple ด้วย เสื้อเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีขอบตรงนี้เป็นสีฟ้า กระโปรงเป็นสีเหลืองนะ และตัวสุดท้ายนะครับของรุ่นกล่องเล็กนะครับ ก็จะเป็นตัว Ariel หรือเจ้าหญิงจาก Little Mermaid นั่นเองนะครับเป็นตัวที่เบสชอบอีกตัวหนึ่งเลยนะครับชอบมากๆ ก็ตัวนี้นะครับตัวมงกุฎก็นี่เห็นไหม unique สุดๆ ก็จะต้องเป็นรูปหอยนั่นเอง เปลือกหอยนะครับ แล้วก็ผมเป็นสีแดงแบบนี้ สีผมก็จะไม่ต่างกับของ Mattel สักเท่าไหร่นะครับ เรียกได้ว่าเหมือนกันเลยทีเดียว ก็ตัวเสื้อนะครับจะเป็นสีม่วงแล้วก็มี มันคือรูปอะไรเอ่ย ดอกไม้ทะเลนะครับเป็นสีเขียวอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็นี่เป็นกระโปรงสีเขียวนะครับ น่ารักมากเลยนะ อันนี้รูปกล่องด้านหลังแบบนี้นะเมื่อกี้สโนไวท์ไม่ให้ดูรูปกล่องด้านหลังเป็นแบบนี้ น่ารักมากเลยนะครับ โอเค ไปดูกล่องใหญ่กันบ้างดีกว่านะครับ กล่องเล็กต่อไปฟิง โอ้ยหัว ก็ อันนี้ก่อนดีกว่า เป็นแบบว่าคู่พี่น้อง fever นะฮะออกมากี่รุ่นกี่รุ่นก็ขายได้ไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ขายได้นะฮะนั่นก็คือ อานากับเอลซ่านะครับ ซึ่งเป็น Disney Frozen นั่นเองนะครับ ก็ออกมาเป็นอันนาในรุ่นชุดปกตินะครับ ชุดที่แบบลุยหิมะไปช่วยเอลซ่านะครับ นี่ตัวชุดนะครับก็จะแบบเป็น paint ลายแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นกระโปรงแบบนี้ นี่แล้วก็มีผม แล้วก็มีเส้นผมที่โดนเอลซ่าสาบนะครับตอนเด็กๆแบบนี้ ส่วนตัวเอลซ่านะครับก็จะเป็นมาจากเอลซ่า Frozen Fever นะครับหรือว่าภาคที่ว่าเอลซ่าเขาไม่สบายนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเอลซ่าในชุดของ Frozen Fever ก็คือจะมีประดับไปด้วยดอกไม้ที่เป็นเกล็ดหิมะที่เป็นสีชมพู สีเขียวนะครับ แล้วก็ชุดเนี่ยเปลี่ยนจากสีฟ้ามาเป็นสีเขียวนะ นี่แบบนี้เลยนะครับ ก็น่ารักมากๆเลยนะครับ หน้าตาพี่ไบร์ทว่าก็แอบคล้ายๆกับของ Disney Store เลยนะ แต่ว่า คือปกติแล้วเนี่ย Hasbro เนี่ยเวลาเขาทำของเล่นออกมาเนี่ยเขาจะมีความเป็นการ์ตูนมากกว่าของ Mattel นะ เพราะว่า Mattel เวลาทำแบบว่าซื้อลิขสิทธิ์พวกของดิสนีย์มาทำเนี่ยเขาจะเป็น feel แบบเจ้าหญิงอะ่ะ คือตุ๊กตาออกมามันก็จะเป็นแบบสวยๆแบบเจ้าหญิงเจ้าหญิงแบบแนวบาร์บี้อย่างนั้นนะ แต่ว่าพอของ Hasbro ทำเนี่ยเขาก็เลยทำมาเป็นแบบให้คล้ายๆการ์ตูนนิดนึง แต่ว่าจะไปเหมือนกับของ Disney Store เลยก็เป็นไปไม่ได้เนาะเพราะว่าตัวนั้นก็เป็นที่ Disney ทำเองนะครับ ก็น่ารักดีนะครับ โอเค มากล่องใหญ่อีก อีก2ตัวนะครับ อันนี้นะฮะก็เป็นจัสมินกับราพันเซลนะ จริงๆมีเบลด้วยกับซินเดอเรลล่านะครับ แต่ว่าซื้อไม่ทันเหมือนกัน <laughs> ก็ตัวจัสมินนะครับ บอกเลยว่าจัสมินสวยมากนะครับ ผมแบบผมหนามากนะครับ เป็นสีดำแบบนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นที่คาดผม แล้วก็มีต่างหูสีเขียว 2 อัน ตัวเสื้อนะครับจะมีแบบ glitter วิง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 ด้วยนะ นี่ แล้วก็ กางเกงนะครับ จะเป็นกางเกงแบบไล่สีอย่างนี้ เป็นสีแบบสีเขียวน้ำทะเล คือเซตนี้ที่พี่ไบร์ทชอบนะครับ เพราะว่า ชุดเขาเนี่ยมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับ ก็คือมีการไล่สีของผ้า ซึ่งบอกเลยว่าการดีไซน์ชุดแบบนี้มันสวยมากๆเลยนะครับ โอเค มาถึงตัวสุดท้ายของวันนี้นะฮะ ก็คือตัวที่ พี่ไบร์ทชอบที่สุดนะฮะ นั่นก็คือตัว Rapunzel นะฮะ ก็ช่วงนี้เอา Rapunzel นะครับมารีวิวให้น้องๆดูกันหลากหลายตัวหลากหลายรุ่นหลากหลายแบบมาก วันนี้ก็เลยนำตัวนี้มานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อะไรเอ่ย Rapunzel นะฮะ เป็น Royal Shimmer แสดงว่ากล่องแบบกล่องใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่า Royal Shimmer นะครับ ส่วนกล่องเล็กก็เขียน Disney Princess ธรรมดาไม่ได้มีเขียนอะไรนะฮะ อันนี้จะเขียนว่า เนี่ย Royal Shimmer นะครับ Royal Shimmer ก็คือพี่ไปว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องชุดแหละ เพราะว่าชุดมันมีแบบกากเพชรนะครับ มันเป็นแบบ Sparkle มันเป็นแบบ Shimmer นะ มันเป็น Shimmer แบบวิงวิงนั่นเองนะครับ โอเค ก็ แกะยังไงอะ <laughs> เดี๋ยวพี่จะลองแกะให้ดูหนึ่งตัวนะครับ ก็ว้าว น่ารักมากเลยอุ้ยผมยาวมากเลยนะครับ นี่เป็น Rapunzel นะฮะ อุ้ยมีรองเท้าด้วย มีรองเท้าด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Rapunzel นะฮะ ผมเป็นสีบรอนซ์นะครับ ยาวมาก แล้วก็เสื้อนะครับ ก็จะเป็นเสื้อแบบชุด Rapunzel เห็นไหมมีการไล่สี แล้วก็มีตกแต่งด้วย glitter เห็นไหมมันเป็น shimmer มันกรุงกริงกรุงกริงมากเลยนะครับ นี่ แล้วก็รองเท้าเป็นแบบนี้นะครับ นี่ รองเท้าน่ารักมากเลย ปกติถ้าเกิดว่าเป็นของ Disney Store ส่วนมากไม่ค่อยให้รองเท้ามานะ เพราะว่า Rapunzel อยู่บนหอคอยใช่ไหม เขาก็เลยไม่ต้องใส่รองเท้านะครับ แต่ว่าอันนี้ทำใส่รองเท้ามาให้ด้วย เดี๋ยวลองหวีผม ก่อน นี่ ผมคล้ายๆกับ Rapunzel Animator แบบใหม่เซตเลยอะ ดูสิ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยเหมือนไหมเซตเลย สวยมาก ผมแบบผมหนาอยู่นะ ดูเห็นไหม เนี่ย ผมหนาอยู่ นะครับ นี่ หน้าก็คล้ายๆกับของ Disney Store ของปี 2015 เลยนะ ลองมาเทียบกัน ปิ้ง อ่ะ นี่ เห็นไหม คล้ายๆกันเลยนะ แต่ว่าอันนี้จะดูมีความเป็นแบบเด็กมากกว่า อันนี้จะดูเป็นแบบเป็นผู้ใหญ่มากกว่านะครับ ก็สวยกันคนละแบบนะ สวยกันคนละแบบ ชอบทั้งสองแบบเลยนะครับ กับ Rapunzel เพราะว่าพี่ชอบ Rapunzel มากๆเลย เห็นไหมสำเนียงแบบ Rapunzel Rapunzel นี่จับถักเปียด้วยน่ารักมากเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่านอกจากจะแบบจะน่ารักแล้วนะครับ บอกเลยว่าราคาแบบ ราคาซื้อได้อะราคาแบบถูกมากเลยนะ เป็นของแท้ที่ราคาแบบราคาถูกมากๆเลยนะครับ นี่ ก็ตัวที่คาดว่าน่าจะขายดีก็น่าจะขายดีทุกตัวแหละนะ พวกเอลซ่านี่ยิ่งขายดีหนัก Rapunzel นี่ขายดีแน่ๆเลยนะครับ ลูซี่ว้าว นี่พอแกะเปลือกมาเห็นไหมผมสยาย เราจะแบบสะบัดผมวู้ วู้วู้น่ารักมากเลยอะนะครับ ก็ถ้าเกิดน้องๆนะครับสนใจนะสินค้าของทาง PONYTHSHOP นะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยที่ PONYTHSHOP นะครับในเพจ Facebook แล้วก็ Instagram นะครับหรือว่าสามารถนะครับติดตามโปรโมชั่นดีๆ ผ่านทาง Line Official นะฮะในการกด @ponythshop นะครับ Line เข้าไปกด @ponythshop นะครับไว้เจอกันเทปหน้าวันนี้ลาพันเซล
7 โมงเช้าจะเหมือนเดิมเราต้องเริ่มงานตั้งแต่เช็ดตัวบ้านให้สะอาดเยี่ยมไปขัดที่นอนซักผ้าและถูให้สดใสกวาดอีกทีแล้วไม่เท่าไรก็7:15
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHSHOP Official TV ด้วยนะครับ